สวัสดีค่ะทุกคน ช่วงนี้ก็เป็นช่วง ปลายฝนต้นหนาวนะคะ เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านของฤดูที่เขาเรียกว่า season change ถูกไหมคะ เปลี่ยนจากฤดูฝนเข้าสู่ฤดูหนาว เป็นฤดูที่แตกต่างจากฝนตก เป็นความเย็นเข้ามาแทนที่ ก็เหมือนกับชีวิตของ แต่ละคนหรือแม้แต่ของพี่ที่เกิดการเปลี่ยนแปลง กระทันหัน เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ที่เรารู้สึกว่า เราไม่ได้ค่ะ ตั้งรับ หรือเราไม่ได้แบบเตรียมใจไว้ก่อน บทเรียนนี้ ก็จะเป็นบทเรียนที่ว่าทำไมคะ ต่อแต่นี้ไป เราต้องกลับมาอยู่กับตัวเอง เหมือนกับการกางร่มให้ตัวเอง ถูกไหมคะ แต่ก่อน เราเคยแบบมีคนกางร่มให้ มีคนใส่ใจ เดินไปเคียงคู่กัน ด้วยความรัก ความจริงใจ หรืออะไรก็ตาม ที่อยากให้เขามีความสุข บางครั้งตอนเราอยู่ด้วยกัน เรากางร่มให้เขา หรือเขากางร่มให้เรา กางจนตัวเราต้องเปียกฝน หรืออาจจะโดนแบบปลายฝนจากร่ม เพราะอะไรคะ เพราะเราอยากให้เขามีความสุข ใส่ใจดูแลอยากให้เขามีอนาคตร่วมกันเดินไปข้างหน้ากับเรา เราพร้อมที่จะมอบทุกสิ่ง เราพร้อมที่จะแบบทำ ไม่ว่าเราจะโดนฝน หรือเปียกฝน แต่ตอนนี้ เราต้องมากางร่มให้ตัวเอง เหมือนกับว่า เราต้องกลับมาอยู่กับตัวเองคนเดียว รักตัวเอง ทำไมคะ เราก็ไม่เปียกฝน ความเจ็บปวด ความเสียใจ ก็ลดน้อยลงตามลำดับ การกลับมากางร่มให้ตัวเอง ก็เหมือนกับว่าเราต้องกลับมาอยู่กับตัวเอง รักตัวเอง ทำอะไรด้วยตัวเอง เดินไปข้างหน้าด้วยตัวเอง ต่อไปเราก็จะไม่เปียกฝนเพราะร่มเรากางให้ตัวเราคนเดียวแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้ชีวิต การทำงาน การเงิน บางครั้งแม้จะขัดสน แม้จะลำบาก เราก็ต้องอดทน ต่อสู้เดินไปข้างหน้า เพราะเราคิดว่า เราทำเพื่อตัวเองแล้ว ทำเพื่อชีวิตของเรา สักวันหนึ่งอาจจะมีคนมากางร่ม มาเดินคู่กับเรา เพื่อที่จะไม่ให้เปียกฝน เดินไปด้วยกัน ในการที่จะเดินไปกับร่มคันนี้ เราก็จะไม่เปียกฝนด้วยกันทั้งคู่ จะไม่เกิดความเจ็บปวด ความเสียใจ จะมีแต่ความเข้าใจ เดินเคียงคู่กันไป ไม่ให้ใครต้องมาเปียกฝน ไม่ให้ใครต้องรู้สึกว่าโดดเดี่ยว ยืนอยู่ตามลำพังอีกแล้ว ขอบคุณนะคะ ตอนนี้มีซีรีส์จำหน่ายแล้ว กดเข้าไปรับชม สั่งซื้อกดดูได้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ กดหัวใจ กดติดตาม เป็นกำลังใจพี่ด้วยนะคะ กางร่มด้วยตัวคนเดียว แต่สักวันหนึ่งก็คงจะมีคนเข้าใจและอยากมากางร่มคู่กับเราบ้าง บ๊ายบาย